ให้เงินมันละบ่
แต่
ว่า
สุขสำบายดีครับพี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้กว้างอีหลีพาพี่พน้องมา หาย่าแม่ผู้ใหญ่ ย่าแม่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน บ้านค้อหมู่หกตำบลลังแดงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ มาเบิง เพิ่นสาวหลอกครับ มาสาวหลอกได้มื้อนี้ มาฮอดบ้านสิมากินดักแด้นำเพิ่นดอก คือแต่มาซื่อๆนี่ย่านเพิ่นบ่ให้กิน
ทำทามาถ่ายรูป
ครับก็ทำท่าทำทางมาจังซี่ล่ะ
เออ
ทำทามาถ่ายรูปก็ได้กินดักแด้
ครับ
ว่า
ถ้ายางมาตัวซื่อๆมันก็สิบ่ให้กินนำแหม่พี่น้อง อ่า
บ่แล้วของซื้อของขายเนาะ
อ่า แต่ว่ามามื้อนี้บ่ได้มาซื้อบ่ได้มาขายดอก เพิ่นร่ำเพิ่นรวยแล้วสิมาซื้อมาขายจังได
รวยอยู่ไส
ขายแต่ไหมขายแต่ไหมก็ว่าท่านเอาเงินละล่ะขายแต่สิน ขายแต่แพทย์
ตำผาตรงอยู่นี่
ตำผ้าขายนี่ก็บ่ทันเอาเงินแล้ว
ปุ่นตำผา เบิ่งที่ละผาในกีปุ่นไปเบิ่งแล้วบ่
ครับอยู่ในกีก็ยังค่ากีอยู่
เออ โอ้ยไปถิ่มไว้ตรงหน้ายายเป็ด นี่ไปถิ่มไว้ตรงหน้า
ข้อยว่าลงเอาออกไป
เออเอาไปถิ่มไว้ตรงหน้า
ข้อยว่าลงบอกผู้ซอยวัดเอาเอาไปต้มให้หมู
โอ้ยนี่ไอ้บอกว่าน้ำไปขนาดนี้สองหน่วยนี่ เออนักเรียนก็ต้มได้ตัวนี่
กะเพรามันก็
เออก็เนื้อ
คือตัวดักแด้ก็ตักออกเรื่อย หลังจาก
ตักออกบ่
เอาออกแล้วก็เอาใส่เอาออกเอาใส่อยู่นี่แหละแม่นบ่ครับ
บ่ตักออก มันสาวยาก เพราะมันสิเป็นขี้ได้แก่
มันยากไปสองเสือมันนี่ อาจารย์ คู่ดีเยอะเนาะ
หมายความว่าดึงสองมือนี่อยากให้มันบกเร็ว
เอายาวสองมือ
บางเร็ว
ยาวสองมือเลย
ก็ใส่ที่แรกมันได้ในสาวสองมือ มันบ่มีขี้
ฟักหลอกบ้านบ่ครับ บ่บ้านแล้วตัวใหญ่ไหม ฟักหลอกบ้านบ่นี่
บ่
บ่
ท่าน ท่าน
มันนี่ได้พันมันใส่บ่นี่
ท่านอัน มาแต่แล้ว
ไปค่ะจากศูนย์บอลใหม่เห็นนะ จากศูนย์บอลใหม่เห็นเนาะ เกี่ยวนี่จะเกี่ยวนี่ เกี่ยวใส่มักกะแรงนี่ไม่จะเกี่ยวครับนี่
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก บัดนี้
มันล่มแล้วมันสาวหรอก
เกี่ยวหลายปานไหนมันค่อยสิ
มันเกี่ยว
สาวได้ดี
แล้วสิบเอ็ดที
สิบเอ็ดพุ่นบ่
ลางคนเขาก็เกี่ยวสามสี่เทื่อ
อ๋อ เกี่ยวหลายๆนี่เพื่อ
เกี่ยวหลายนี่มันเฮ็ดให้เส้นไหมหัน
โอ้เส้นไหมมันหัน
ไหมมันสิบ่แตก
เส้นไหมมันแน่นมันบ่ครับ บัดนี้ตอนนี้คือสาวไหมน้อยแม่นบ่ครับ สาวไหมน้อย สาวไหมบ้านเฮาเอิ้นว่าสาวหลอก สาวหลอกสาวหลอกเอาขี้ออกพร้อมแม่นบ่
ที่เอาไปลงหยังจังบ่เห็นบ่เห็นในโทรศัพท์จักเทื่อ
บ่เห็นในโทรศัพท์จักเทื่อแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่
ก็เบิ่งในแต่ละเปิดเบิ่งในแต่ละในช่องกว้างอีหลีครับ เบิ่ง YouTube เด้อครับเด้อ
YouTube บ่
แม่น
แม่น
เออเบิ่ง YouTube แหม
คนนะ
ไอ้หมอแบบนี้เนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าหมอหลอก อ่าหมอหลอก
หมอบ่ได้ล็อก
หมอหลอก
หมอบ่ได้ล็อก
นี่ละ
หมอนี่บ่ได้หลอกหมอบ่หมอบ่ได้หลอก
หมอบ่ได้ล็อก เออ
อ่าหมอหลอก
หมอจริงแล้วนี่มันหมอหลอก
แม่นหมอหลอก
หมอหลอกหมอสาวหลอก บัดนี้มีครูได้นี่ครูใส่น้ำไว้ ไว้จะเติม
ผู้ใส่น้ำมันจะเติม
ครับอ่า
มีอย่างอีก
เวลาน้ำมัน
ไฟนี่ต้อง
ยุบยุบยุบ
บ่ ตกเป็นฟืน
ไฟฟื้นนี่ก็ต้องเอา
เห็นลูกตลอด
เออ
แล้วแต่ถนัด
ซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ถ้ามัน
ใส่ทานใส่
ถ้ามันลงแห้งก็ถอดออก
ออดออกเทิบออก
อ่าน้ำร้อนแห้งบ่ได้ครับพ่อห่มๆนี่
อืม
ถ้าบ่ร้อนก็สาวบ่ออกร้อนหลายก็เปื่อยประมาณนั้นละ เอิ้นว่าสาวหลอกเห็นยากบ่ ก็บ่ยากแต่ว่าต้องอาศัยประสบการณ์ ไอ้โตอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อนฮะ
พวกสาว
พ่วงสาว พ่วงสาว พ่วงสาวหลอก
พวกสาวเหรอ
เอ่อพ่วงสาวหลอก
อันนี้ไม่คืบ
ครับ จะดำๆนี่คือไม่เหือบ
ไม่คืบไม่คืบ
ไม่คืบไม่คืบไม่เหือบก็แล้วแต่อ้าว นี่ละเหือบ
เอิ้นไม่สาว
เส้นไหม ให้มันมาห้อมกันอยู่หมองเดียว พานนี่ละพานหู้นี่ละครับนี่หู้น้อยๆนี่ละนี่ พานหู้นี่ขึ้นมา ก็มาใส่ไอ้อิหยังเกาะ ไอ้ตัวบักกิ้งหมองนี้ไหมครับ
พวกสาวพวกสาว
พ่วงสาว
โตมา
อ่าพ่วงสาว
โต สาวมัน
พูดละไปฮอดพูดมานี่
หอดเห็นไหมเสร็จแล้วเนาะ
ฮอดเป็นเส้นไหมออกมา บางคนก็ใส่ กระตา เออ สมัยแม่เนี่ยก็เอานี่ละของสื่อนี่ละ
ไม่ไม่ก็ใส่กับกระซาสมัยเก่าก็ใส่กระตา
อ่า ครับ
แต่แต่จับยังไงก็ใส่หมด
อืม สาวหลอกครับสาวหลอก
มื้อแลงก็ได้กินดักแด้ที่น้องมื้อแลง
กี่ข้านขาย บ่บ่แรงดอกเดี๋ยวนี้ล่ะนี่สิกินเดี๋ยวนี้ล่ะนี่นี่ตักออกก็สิกินให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะนี่
บ่ของยายอ่อนน่ะดอก
คือตัวใดเฮาสาวแล้วแล้วนี่ ตัวดักแด้จะลอยขึ้นครับลอยขึ้นเฮาก็ตักออก พอแต่ บางๆแน่เฮาก็เอาตัวฟักหลอกใส่ไม้ ครับตัวฟักหลอกใส่ไม้ ถ้าน้ำเดือดจังซี่นี่
ก็ฮ้อนดีเนาะ
อ่า ก็
อันน้ำบ่เดือดก็บ่ฮ้อน
ยับออกแน่จังหน่อย
อืม
ยับไฟออกแน่จังหน่อยที่มันเดือดเพราะว่าพุ่นน่ะไฟลุกวือๆอยู่พุ่นน่ะ ครับลูกแห้งไหลก็บ่ได้ได้ ฟักหลอกมันสิเปื่อย
บ่รู้แท้
อืม นี่ดักแด้ครับ ดักแด้ เติมน้ำได้ในฮ้อนหลายก็เติมน้ำใส่ เติมน้ำใส่ พอไว้มันเดือดแห้งปานใด พอแต่เท้าดักแด้ออกบัดนี้ก็เอาฟักหลอกใส่อีกบัดนี้ เฮ็ดจังซี่ละ เบิดมื้อฮอดค่ำจนเบิดสองกระดงหมดละ สาวมื้อนึงได้จักกระดงเนาะ
สอง
ได้สองกระดง
สองโดด
คือฟักหลอกได้สองกระดงมันบ่ครับ เบิดมือหอดคำ บัดนี้สาวเด็กปานใดมื้อนี้ได้ไต่ไฟสาวนี่ไหม
สี่
แต่ตีสี่
เออบ่สี่ปี
บัดนี้ที่เหลืออยู่นี่แล้วแล้วตอนไหนบัดนี้
คนแล้วหาโมงแรก
ห้าโมงแลง แต่ตีสี่หอดห้าโมงแลงสองกระดง ฟักหลอกสองกระดง โอ้ย บัดนี้ คิดเป็นไหมนี่ได้จักกิโลประมาณว่า
เป็นไหมมันสิได้อยู่ กลัว
ดงละขีด
กลัวนี่ล่ะ
สองดงกับสองขีด
สองโลกกับสามขีดนี่ล่ะ
สองดงสามขีด บัดนี้ขายกิโลเท่าไหร่ครับเส้นไหม
เป็นไหมแต่ต้องผู้ขายได้เฮ็ดว่า
ราคา
ขายพันเจ็ดบางคนก็ขายพันแปด
พันเจ็ดพันแปดราคาอยู่ประมาณนี้แม่นบ่ครับ
แต่บางคนเขาก็ว่าเออขายได้สองพัน
บางคนก็ได้สองพัน ราคาขึ้นอยู่กับคุณภาพเส้นไหมเฮาแม่นบ่ หรือว่าจังได ไอ้หมาที่เซาอยู่นี่มันเป็นไม้น้อยแม่นบ่
ไม้น้อย
เป็นไม้น้อย
ไม้ใหญ่ในกระตา
อืม
เดี๋ยวคุ้มไว้น่ะไม้ใหญ่ไม้น้อย
ตัวไม้ใหญ่นี่คือหัวกกมันแม่นบ่ครับ
หัวโกกมัน
หัวกกหัวกกฟักหลอก
ดึงออกหัวโกกมันอันนี้อยู่ในกระตาสิเบิ่งบ่
อืม บ่ทันเบิ่งดอกครับ สาวไปโหลด
สิถ่ายบ่
สาวไปโหลดนี่คือเส้นไหม เออโอ้ยเหลืองพันว่าทองคำบ่โหลด เส้นไหม บัดนี้แนมเบิ่งมือแน่บัดนี้
อันยามนี้
จับถือจับผิดอยู่นี่ล่ะ
จะตึกจับผิดอยู่นี่ล่ะเนาะเศร้าถึงเศร้าผิด
อืม
ไปละสิมาขวดได้ตลอดเวลาเอาดึงเร็ว
อืม
เอาดึงสาเพราะมันขวดได้เร็วขวดได้มันตรงนี้นี่ขวด
โอ้ยพัตเตอร์มากกว่าอีตัวนี้ออกในโลก
เทียกับใส่ทานใส่ฟืนหมดได้ไปทำใจกับฟืนยัด
อืม บัดนี้ฮ้อนซ้ำใดบัดนี้น้ำน้ำ
เอ้ยอย่างมันฟดแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยห่อน ฟดกับยับออกกันนะ
คือแต่น้ำเดือดนี่ดีหรือบ่ดี
น้ำเดือดแล้วเนาะ
มันบ่เปื่อยบ่น้ำเดือด
เร็วมันฟดดีๆแล้วมันก็ เดือดไปเรื่อยๆมันก็เปื่อยแล้วเนาะ
ถ้าเดือด
ถอยออกกันเนาะ
เออแต่มันแต่มันหัวเดือดก็เอาออกมันบ่
แม่นถอยออก
ถอยออกแต่ว่าถ้า
อ่าถ้ามันพอดีๆก็ใส่น้ำตัวเนาะค่ะเนาะนี่น้ำก็เตรียมไว้พร้อม
ถ้ามันบ่ฮ้อนก็เอาเข้า เออถ้ามันเดือดแห้งอีหลีก็ใส่น้ำ
อ่าพอใส่น้ำเฮ็ดแต่ไดมันก็เปื่อยที่เนาะค่ะเนาะมันก็เละตุ้มเป๊ะ
อ่า เลตุมเปก็บ่เป็นเส้นแม่นบ่ครับ
แม่น
แสดงว่าที่สาวได้พอดีนี่คือบ่ต้องเดือดแม่นบ่เอาฮ้อน
ค่ะพอดีนี่นะพอจังซี่ล่ะ
เอาฮ้อนบ่ต้องเดือดแม่นบ่ครับถ้าเดือด
แม่นพออุ้มๆจังซี่แหละ
อ่าพออุ้มๆจังซี่ ถ้าเดือดปุดๆๆๆๆนี่แม่นไอ้เปื่อยออกเลยแม่นบ่ครับ
ขึ้นขีดขึ้นดักแด้ขึ้นเปื่อยขึ้นเลย
เปื่อยขึ้นเลย
อ่า สาวพอดีๆพออุ้มๆพอห่อนๆปวดหลายมันก็ขึ้นขี่ขึ้นดักแด้เห็นบ่นี่เห็นบ่ ตากดักแด้
ปีปีนี้นี่เลี้ยงหลายปานใดก็ครับ
โอ้ยปีนี้ก็เรื่อง เลี้ยงนี่สามสิบ
สามสิบกระด้ง
สามสิบกระดง
สามสิบกระด้งคำว่าสามสิบกระด้งนี่กระด้งม่อนแม่นบ่
กระดงหมอนี่กระดงนี่
นั่นละหมายความว่าโตม่อนแม่นบ่ครับสามสิบกระด้ง
แมน
สามสิบกระด้งนี่ได้ฟักหลอกหลายปานใดครับบ่เนี่ย
โอ้ยมันบ่งามเนาะเพียก็ได้บ่หลายแล้วเนาะ
ปีนี้ไหมครับเอาปีนี้เอาปีนี้
เอาปีนี้มันได้เศร้ากว่า
สาวกลัวคำว่าสาวกลัวงามคือบ่งามบ่นี่
เศร้าหาเศร้า ก็พอได้แน่
พอได้แน่
แน่บ่งาม บ่งามถ้างามดี
ถ้าโตม่อนสามสิบได้ฟักหลอกเศร้าหนึ่งก็ถือว่า
คือว่าใครแน่
ใครแน่อยู่ตัว
<laughs> ใครแน่
บัดนี้สาวมาจากมือแล้วสาวหลอกนี่
นี่มือสามแล้วเนี่ย
นี่มือสามมันอีกอีกจากมือสิแล้ว
อีกจัก สามสี่หมื่นเลยล่ะ
สาวโดนปานนั้นอยู่ซั่นบ่
โดนแล้วเนาะมือละสองกระโดด
มือละสองกระดง ยาวกันอยู่สองคนครับพี่น้อง ย่าแม่ผู้ใหญ่
ยังมีผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
ครับ ครับนี่ล่ะอันนี้ย่าแม่ยังก่อนเหร
อันนี้ยังมีบางอ่อนแล้วเนาะ
อย่าแม่บางอ่อน <laughs> เออตอนนี้ย่าแม่บางอ่อน
<laughs> อันนี้ยังมียังว่าก็มีเมียผู้ใหญ่เนาะ
กับย่าแม่ผู้ใหญ่
ปุ่นยังมีผู้ใหญ่ทั้งไม่ดอก เดี๋ยวก็ยังมีผู้ใหญ่
ให้เบิ่งทั้งสอง ย่าแม่นี่ล่ะ ย่าแม่บางอ่อนกับย่าแม่ผู้ใหญ่
เออยังมีผู้ใหญ่เดี๋ยวน้องกัน
แต่ว่าย่าแม่บางอ่อนนี่สาว สาวดีอยู่ อ่าจวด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 อยู่ แต่ว่า ยายแม่ผู้ใหญ่นี่ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆของเราแล้วเนาะไม่ใหญ่น่ะอันนี้
อ่าไปเรื่อยๆ
เฮ็ดจ้าบ่ได้คนใจร้อนทำช้าไม่ได้
เออ ที่บอกว่าจวดจวดแน่บางมือครับนี่แน่บางมือนี่ อ่าสาวอยู่ซ้ำนี่ล่ะนี่ สาวพี่สาวเสือ มือใส่ก็บ่ได้อยู่มือขวาก็บ่ได้อยู่ได้นี่
แดกขึ้นกระตักอะเนาะ
อ่า
ไอ้ที่ปล่อยให้ดักแด้มันขึ้นขี่เนาะ
ไอ้ไม้ตอนนั้นก็เอิ้นว่าหยังก็เฮ้ย
แต่ละนี่บ่
ครับ
โอ้ยไม่คืบนะ
ไม่คือ
คืบค่ะไม่คืบ
อ่า พอแต่พอแต่ตักตัวดักแด้ออกมานี่ก็คือเอาฟักหลอกใส่
นี่ค่ะมันบากกับใส่
เอาใส่เทือละกำน้อยๆแม่นบ่
จ้ะ ทำน้อยๆแล้วแต่
อ่าคอยตักออกพอแต่ตัวเก่ามันเบิดแล้วก็ตัวใหม่ใส่แม่นบ่ครับ
นี่จ้า
อ่าตัวเก่าใส่
มันบางก็เอาใส่แล้วเนาะมันก็เป็นเส้น
อืม บัดนี้ที่ตักออกนี่กินได้เลยบ่เฮ้ยมาสาวใหม่อีกอยู่บ่
ใส่ตัวนี้บ่กินได้เลยค่ะบ่กินได้เลยค่ะมาขอดอีกก็ได้
ครับ กินได้เลยแม่นบ่
ได้สองขั้นตอน
สิขอดอยู่ซั่นบ่ล่ะครับ
ขอดอยู่แต่บ่
ถ้าบ่มีคนกิน
มันมีคนกิน
แต่ว่ามื้อนี้สิมากินได้มื้อนี้
มื้อนี้มากินก็บ่ได้ขอดแล้วเนาะ
อืมก็บ่ได้ขอด
นะ
นี่คือไหมใหญ่ครับไหมเส้นใหญ่ๆไหมหน้าแรก สำหรับมื้อนี้ สองกระดงได้ซ้ำนี่ล่ะครับ แต่ว่าไม้ตัวสุดท้ายคือว่าไม้เหลือเป็นบ่ครับ
พอเลยกันหน่อย
ไม่เรียกไม่ลือนาเรียก
ไม้ตัวสุดท้ายคือไม้เหลือเป็นบ่
ไม่ลือ
อ่าอันนี้ไม้ตัวแรกคือไม้ใหญ่ ไม้ตัวที่สองคือไม้น้อย
โอ้ยเอ้ยโอ้ย
ไม้ตัวที่สามคือไม้เหลือบ
โอ้ย ลงข้าวไปตัวละ ก็บอกแป๊กกระโดดมาอันฟักหลอกมานี่ตากให้แม่เนี่ยล่ะ โอ้ยเอ้ยลงข้าวไป
บ้านว่าเส้นฝอยทองเอารถพี่น้อง
นี่อย่างเราวุ่นวายกูอยู่แล้วบอกกันนี่
ผู้ใดผู้ใดมากินไอ้ขนมฝอยทองแม่นคักๆนี่ล่ะคล้ายๆเส้นไหมนี่
ไปเอาฟักหลอกมาใส่ในดงอีกดง
ฟักหลอกที่ในกระด้งที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ เฮาลืบแล้วเห็นบ่ครับ
ลืบแล้ว
ฟักหลอกลืบแล้ว
ลืบแล้ว
คือลืบเป็นไม้ใหญ่
อืมต้องพอได้ลืบ
อ่าอันนี้คือเฮาลืบแล้วเป็นไม้ใหญ่
อืม ตัวมันเฮ็ดเป็นไม้ใหญ่
บัดนี้ ที่เฮาจะไปสาวต่อบัดคือสาวเป็นไม้น้อย
เอาเป็นไม้หน่อยต่อ
อ่าสาวเป็นไม้น้อยต่อครับ นี่คือฟักหลอกที่ลืบแล้ว คำว่าไม้ใหญ่คือไม้เส้นใหญ่ครับไม้บ่งาม
ไม้หนามัน
ครับไม้หนา
หนาฟักหลอก
หนาฟักหลอก พอแต่เฮาลืบออกแล้วบัดนี้ก็จะเป็นไม้น้อยไม้น้อยคือไม้ที่ เฮาสาวตั้งแต่ หลังจากนี้ไป จนว่าตักดักแด้ออกพุ่นล่ะครับ เอิ้นว่าไม้น้อย
จะมาตาก
ตากว่าแต่เช้ามื้ออื่นแม่นบ่
ก็ว่าได้ลืม
สาวอยู่วัดนี่ สาวอยู่วัดนี่สิตามหมู่คุณครู
น้ำฝนมา
มาสิไปตามหมู่อยู่วัดมา
คือได้ไปตำอยู่ว่าเนาะบัดนี้ครับ
ไปแท่น
น้ำฝนมา ไปเพน
อ่าไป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 ครับไป
ไปเพนไปเพน
มีนักแก่บ่ได้แน่นอน มีนักแก่บ่ถามหน่อย
โน่ดงไก่ลงมามันสิย่างตากอยู่ดงนึง นัวไปสองดงเลยเนี่ยเอามาดงนึงยังอยู่ดง ยังอยู่สองคน
อันนี้ฟักหลอกที่บ่ทันได้
เป็นบ่าหลายตัวตากก็ไปสองเลย
บ่ทันได้สาวครับฟักหลอกบ่ทันได้สาวครับ
ตัวตากก็ไปสองแม่เอามาดงนึงเหลืออยู่ดงนึง
มึงอะไร ไปเล่นทางไหนกันละบ้าน
จะอู
อยู่สองสามกับอาจารย์ แม่หน่อยอยู่น่ะแม่หน่อยไข่ จะไปบ่ได้ มาที่แม่ดักแย่นั่นแซ่บบ่ เที่ยงบ่มาแล้วเขาจะไปบ้านยาเขา
เนี่ยแม่ผู้ใหญ่สาวหลอก
อืม
นี่แหละ สาวเบิดมือหอดคำตั้งแต่ตีสี่หอดหาโมงแลง
อืม
จักมีเวลาเช้ากินข้าวบ่มี
อือฮึ
จากกินข้าวกันนี่ละเอามานั่งกินจังซี่นี่ล่ะ
อ่า นั่งกินน้ำ
นั่ง กินบักกะหลาม
โอ้ยจะเป็นเราเขียวครับ
อืมบ่เขียวก็บ่แล้วได้หลาย ตอนเขาแก้ฟักหลอกเขาบอกให้มาถ่ายรูปจด
เลี้ยงหมอนมันยังสั่นตัว
เออย้อนกับถ่ายเก็บกันอยู่สามมือ
เฮ็ดจังไดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาอาบเด้อ เขามาอาบ
เนี่ยแม่ผู้ใหญ่เพิ่นบ่บอกเนาะ
หมู
ก็บ่กล้ามาหาเพิ่นแล้วเนาะ
แกฟักหลอกเจ้าว่าก็ว่าอันใต้คือกวางไปใส่รอดจะมามาถ่าย ฟักหลอกสาม
ก็เพิ่นบ่ปากบ่ติงเพิ่นย้านได้กินดักแด้นำเพิ่น
ยี่สิบสาม
แม่นอยู่
เออ
มิดอิ่มซิม
ก็ยาน
โมโหล่ะ
ก็ยานหู
มารอบนี้กินบ่กินก็สิได้กินล่ะนี่
อืม
ท้าวดักแด้ออกจากหม้อครับ
ที่หนาที่หือกันนี้จากกันเหรอ
บัดนี้มันก็ลอยขึ้นจังซี่แม่นบ่ครับ
อืม ที่หนาก็มันคือหือมันคู่กว
วันนี้ไปใส่ดอกอยู่นี่ล่ะอยู่น้ำพี่น้ำน้องนี่ล่ะ
ทีนี้ไปตัวเพิ่นสิอยู่พ่อเพิ่นบ้านเพิ่น
อืม อยู่เป็นหมู่พี่หมู่น้องอยู่นี่ล่ะ ให้เพิ่นจมให้ให้เพิ่นให้ให้อยู่นี่ล่ะ
เอาท้าดอกเลยเสือกระแรงมาถ่ายรูป
อ้าว คนสาวหลอกกันสั่นตัว ไอ้สาวหลอกกันที่ท่าแป้งแต่งหน้าอยู่ซั่นบ่ครับ
ค่ะแล้วเนาะ
ฮะ
ต้องท่าลิปสติกหมด
โอ้
โอ้ยว่าคนมาบักหลายหนึ่งว่าคนบักหลายหนึ่งบ่มา
สาวหลอกกันที่ท่าแป้งแต่งหน้าเอา
เดี๋ยวอยู่คนเดียว แต่งหน้าแล้วเนาะ คนโกให้จะได้ไก่มันโกมันจะย่างหันตัวก็ขี้ลายเด้อ
สิได้กินบ่ล่ะดักแด้มื้อนี้
กินตัว
กินตัวเพิ่นว่า
เดี๋ยวไปกินใส่ยี่ไปตู้เนี่ย เอาไปก่อนเดี๋ยวไปใส่
ถ้ามาตายไหลสดอีก
แล้วว่ามาถ่ายหยังล่ะตอนนี้บ่ได้แต่งหน้าทาแป้งอยู่แล้วว่ะ
แม่นควบเรา
โอ้ย
มาเบอร์อันนั้น อันนี้ถ่ายคนนุ่งเสียกระแรกสาวหรอเขาท่าจะ
เอา แต่งชุดไทยเป็นบ่สาวหลอกซิเนี่ย
เอาเรา
ไอ้ไต่ไฟนี่ตื่นแต่ไอ้จังม่งจังย่ามก็มาสาวหลอกนั่นนะ
แต่ต้องงามอะนะสาวหรอก
บ่ตื่นขึ้นจังม่งจังย่ามมาสาวหลอกว่าซั่นดอกครับ
ที่สี่ ที่สี่บอกเราที่สี่
เออที่สี่
เออ
ที่สี่
ที่สี่
บัดนี้ มื้อละจักกระด้ง
วันละสองคนละนะ
มื้อละสองกระด้งบัดนี้แล้วจักโมงครับนี่
แล้วสี่โมง
แล้วสี่โมงห้าโมง
สี่โมงกับห้าโมง
ห้าโมงนี่ห้าโมงแลงห้าโมงเช้าแล้ว
ห้าโมงแรง
ห้าโมงแลง ปาดตัว
ห้าโมงแรงพอแล้วเนาะค่ะดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆสิเด้มันเป็นดึงซื่อๆเนาะตากแล้วแดดพร้อมเนาะ มันเป็นดึงซื่อๆตากแล้วแดดออกพร้อม
มาใส่ไม้เด้อน่ะมันแตกออกมาอยู่เขา
ใส่
ดูนั่นหรอ ไม้อยู่เขา
แต่ยังก็ต้องเผากูบ่า
ตำห้องสดค่ะ สดคนเดียว
ตีกองเพ่นพอดีตัวนี้
กับเสาร์อาทิตย์กับไปเพี้ยนอยู่อะไรกันอยู่
อืม เปลี่ยนเนื้อไปได้ไปบ่หูเด้อ แล้วคือรถบ่ว่าไปหาเบิ่งแล้ว
เปิดน้ำมาเปิดน้ำไปมาแบบมิดไปกินนั่นเลย เออไหลมาเลย
นั่งกันสิ ตั้งแต่เช้าหอดค่ำ
นี่เรา
เช้าหอดค่ำมับ โอ้
เอาเส้นมันหน่อยแต่กลับไปใหม่นะ เส้นมันเสมอกันกลับใส่ดึงโต
อาจารย์กวาง นั่งที่ดากสิ
ครับ
อย่าเอิ้นมาสาวหลอกมือมือบ่ได้นั่ง
อืม